สวัสดีค่ะทุกคนบิวหายไปนานมาก วันนี้จะมา ทำเป็น vlog สั้นๆนะคะ เกี่ยวกับแบบ บิวเตรียมตัวยังไงเวลาแบบว่ามีลูกค้าแบบ จะให้รีวิวให้อะไรอย่างเงี้ยแบบบิวต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยทั้งเรื่อง ดูแลร่างกายผิวต่างๆนะคะ เพราะว่า ความงามนะเธอนะพวกครีมพวกอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะ วันนี้เราจะมาวันสั้นๆนะคะ ว่าบิวทำอะไรบ้าง ไปดูเลย วันนี้นะคะ ตื่นเช้ามาเธอ ฉันก็ต้องแบบว่า ออกกำลังกายหน่อยเนาะ เพราะว่า ตอนเช้ามันจะแบบว่าเผาผลาญพวก ไขมันได้ดีกว่าตอนเย็น ตอนเย็นเป็นแบบว่าเน้นสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ช่วงนี้ก็คือจะ มันจะไม่หนาแล้วอะเธอ แต่คือความมันก็ยังมีความผิวแบบผิวแห้งอยู่นะเธอ นะ หลังจากฉันออกกำลังกายเดี๋ยวฉันจะแบบวันนี้คิดว่า คงต้อง หมักผมหน่อย นะ เธอรอผมมันต้องแบบ สวยเก๋หน่อยนะนิดนึง อันนี้หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จนะเธอ คือเราเล่นเวทนิดหน่อยนะ เราไม่ต้องอะไรเยอะแยะ เน้นสร้างกล้ามเนื้อ ก็จะมาหมักผมนะเธอ เพราะว่า เรา เต็มขวดเลยแบบจุกๆ พอหมักเสร็จแล้วก็จะไปสระผม มีความรู้สึกว่า มันทาหลังเนาะหลังอาบน้ำเอ้ยหลังสระผมเสร็จ มันจะมันมากเธอ แต่พอเราหมักแล้วเราไปสระ มันจึ้งกว่าไงพอสอง ผมมันก็ดูหนาขึ้นด้วยนะ ดูมีน้ำหนักขึ้นนะ ว่า แล้วก็หลังจากที่ <coughs> ทำกิจวัตรอะไรแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้มื้อเที่ยงไปแล้วเนาะ ตอนนี้คือกำลังจะเข้าไปมื้อเย็นเนาะ ช่วงระหว่างนี้ก็คือบิวจะอ่านพวกบรีฟงานที่ทางลูกค้าแบบได้ส่งมาให้เนาะเธอ แบบทำการบ้านอะไรเงี้ยว่า ต้องการอะไรบ้างต่างๆ แล้วก็คือมันก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร อะไรที่เราต้องไปแบบไปดูแลเพิ่มเติม คือแบบลูกค้าต้องการอันนั้นอันนี้อันนี้อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าต้องการเรื่องผิวเราก็ต้องไปแบบบำรุงเรื่องผิวเพิ่ม ต้องการเรื่อง หุ่นเราก็ต้องไปแบบว่าดูแลเรื่องหุ่นเพิ่ม แล้วก็ต้องการเรื่องผมเราก็ต้องไปดูแลเรื่องผมเพิ่ม <coughs> บิวเคยรับงานแชมพูด้วย แต่ส่วนมากอะของบิวจะเป็นพวกครีมที่แบบว่าดูแลผิวแล้วก็จะเป็นพวก cushion ตัวล่าสุดก็คือ cushion เจ้านางนะคะ ที่บิวได้รีวิวให้ทางแบรนด์นะคะ ก็คือขอบคุณทางแบรนด์เจ้านางมากๆที่เกิดว่าให้โอกาสที่ได้ให้โอกาสบิวนะ ได้แบบว่า เขียนรีวิวให้กับทางแบรนด์นะคะ เพราะว่าพอแบบว่าเราเก็บข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเธอ พวก brief งานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบต้องไปอ่านแล้วก็ศึกษาเพิ่ม ศึกษาเรื่องพวกผลิตภัณฑ์เพิ่มอะไรเงี้ย คือระหว่างที่ <coughs> ลูกค้าส่งผลิตภัณฑ์ให้บิวมา คือเขากำลังเดินทางส่งของมาใช่ไหม แล้วก็ไปดูแลเรื่องผลิตภัณฑ์ว่าตัวนี้มันใช้ยังไงอะไรยังไง คือแบบก็ไปดูข้อมูลต่างๆ เบื้องต้นไว้ก่อน แล้วก็ brief ของทางแบรนด์ที่เขาแบบว่าส่งมาให้ว่าเออต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ ผลิตภัณฑ์อย่างนี้มีข้อมูลประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไปศึกษาเพิ่มเติมก่อน แล้วก็เพื่อที่แบบว่าเวลาแบบของแบบส่งมาถึงแล้วบิวก็จะได้คือแบบเขียน คือระหว่างนี้คือต้องเขียนงานไปด้วยนะคือแบบว่า เขียนเป็นโครงร่างไว้ก่อนอะไรเงี้ย เพื่อแบบว่า คือบางทีเขาก็ต้องการความเร็วใช่ไหมเธอ บิวก็แบบนะ ส่ง คือบิว <coughs> ค่อนข้างมั่นใจว่าบิวเป็นคนที่ส่งงานเร็วมาก คือส่งงานเร็วแล้วเราก็แบบว่า คือถ้าสมมติลูกค้าอยากต้องการจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าให้เขาเพิ่มเนื้อหาตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย คุณบิวเพิ่มเนื้อหาตรงนี้หน่อยหน่อยแล้วก็เพิ่มไปนะคะ แล้วก็ พอผลิตภัณฑ์คือการที่เราเขียนเป็นโครงไว้อะทุกคนคือ มันจะเป็นการที่ทำให้เราทำงานเร็วขึ้น คือพอของมาใช่ไหมบิวก็จะถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จแล้ว <coughs> บิวก็จะเอาพวกถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ต้องลองด้วยนะ ลองผลิตภัณฑ์คือส่วนมากบิวจะเป็นคนแบบลองผลิตภัณฑ์จริงแบบไม่มี make ขึ้นมา คือลองจริง ๆ เพราะว่าเราต้องการที่จะแบบว่าเขียนรีวิวของเราแบบให้มันแบบออกมาจากใจจริง ๆ เนาะเธอมันสร้างมัน make ไม่ได้อะเธอ นอกจากเรื่องอะ <coughs> เนื้อหาที่เราเตรียมใช่ไหมเธอ แล้วก็พวกรูปภาพ พอของมาถึงเราก็มาถ่ายรูปเก็บไว้ เพราะว่ามันจะได้ดูสดใหม่ไง เธอแบบ เออแกะกล่องมาแล้วก็ถ่ายรูปอะไรเงี้ย เสร็จ เรื่องเล็บก็สำคัญบิวจะให้ความสำคัญกับเล็บมากเป็นอันดับต้นๆเพราะว่าเวลาเราจับผลิตภัณฑ์อะมันจะได้ดูแบบ ดูดีไงเธอใช่ไหมแล้วก็ส่วนมากเล็บที่บิวทำคือบิวก็จะทำเองแหละ ช่วงนี้เพราะว่าเราก็เปิดร้านเล็บไงแล้วก็เป็นช่างเล็บด้วย อีกหนึ่งอาชีพนะจ๊ะที่ <coughs> ได้ก้าวเข้ามาทำนะจ๊ะ แล้วก็เล็บที่ทำส่วนมากจะเป็นแบบมินิมอลอะเธอมินิมอลแล้วก็บางทีก็จะแบบว่าทาสีให้มันตรงกับผลิตภัณฑ์ที่เราได้รีวิวนะคร่าวๆก็จะประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าก่อนนะ เพราะว่าเราต้องไปซื้อโยเกิร์ตหน่อยเพราะว่าโยเกิร์ตหมดแล้ว เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวแบบว่า แต่คิดว่าคงต้องแบบว่า อาจจะมี favorite ของปี 2024 ซึ่งทำช้ามาก ฉันมาทำตอนเดือนกุมภาแล้วเนี่ย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูนะคะ